สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะกลุ่มทรัพยากรสัตว์ป่าค่ะ วันนี้เรานะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมสัตว์ป่านานาชนิดที่ไหนคะคุณเหมือนขวัญ
ที่สวนสัตว์สงขลาค่ะ
สัตว์หลายชนิดสูญพันธุ์ไปแล้ว และเหลือเพียงร่องรอย ซาก ภาพถ่าย ภาพวาด รูปปั้น เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเท่านั้น พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้คุ้มครองสัตว์ป่าไว้ สิบห้า ชนิด ได้แก่ สมัน กระซู่ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร ละองหรือละมั่ง เลียงผา กวางผา นกแต้แล้วท้องดำ นกกระเรียน แมวลายหินอ่อน สมเสร็จ เก้งหม้อ พยูน ควายป่า แรด และกูปรี เกือบทุกชนิดอยู่ในภาวะเสี่ยง มีจำนวนน้อยและใกล้สูญพันธุ์ สมันเป็นสัตว์ตระกูลกวางที่มีเขาสวยงามที่สุด เมื่อโตเต็มวัย ความสูงที่ไหล่ประมาณหนึ่งเมตร เฉพาะตัวผู้เท่านั้นที่มีเขา เขาสมันมีขนาดใหญ่และแตกกิ่งก้านออกไปหลายแขนง ดูคล้ายสุ่มหรือตะกร้า สมันจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กวางเขาสุ่ม และเขาอันงดงามนี่เอง มันจึงถูกล่าจนกลายเป็นสัตว์สูญพันธุ์ สมันเป็นสัตว์ที่พบได้เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น อาศัยอยู่บริเวณที่ราบภาคกลางของไทย โดยเฉพาะบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เช่นนครนายก ปทุมธานี ปราจีนบุรี หรือแม้แต่พื้นที่รอบนอกของกรุงเทพ เช่นพญาไท บางเขน รังสิต แม้ว่าสมันสูญพันธุ์ไปจากโลกและจากประเทศไทยแล้ว แต่ก็มีกฎหมายคุ้มครองให้เป็นสัตว์ป่าสงวน หนึ่งในสิบห้าชนิดของประเทศไทย เพื่อควบคุมซาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ห้ามไม่ให้มีการส่งเขาสมันออกนอกประเทศ
คุณค่าของสัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่าอำนวยประโยชน์นานาประการให้แก่มนุษย์และทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆ ตัวอย่างคุณค่าของสัตว์ป่ามีดังนี้นะคะ หนึ่ง ในด้านในด้านเศรษฐกิจ สอง เป็นอาหาร สาม เครื่องใช้เครื่องประดับ สี่ การนันทนาการและด้านจิตใจ ห้า ด้านวิทยาศาสตร์การศึกษาและการแพทย์ค่ะ
หก เป็นตัวควบคุมสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ สัตว์ป่านับได้ว่าเป็นตัวควบคุมสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ด้วยกันเอง ทำให้ผลกระทบต่อคนบรรเทาเบาบางลงไปไม่มากก็น้อย เจ็ด คุณค่าของสัตว์ป่าต่อทรัพยากรธรรมชาติอื่น ๆ ส่วนใหญ่คนจะมองความสัมพันธ์ระหว่างทรัพยากรธรรมชาติต่าง ๆ อย่างไม่ชัดเจน แต่ในข้อเท็จจริงแล้ว สัตว์ป่าก็มีผลต่อทรัพยากรธรรมชาติอื่น ๆ ไม่น้อยเช่นเดียวกัน มีสัตว์ป่ามีก็มีส่วนช่วยหลายอย่าง เช่น สัตว์ป่าช่วยทำลายศัตรูป่าไม้ ต้นไม้ในป่าจะมีศัตรูตามธรรมชาติเสมอ ๆ เช่น โรคและแมลง เจ็ดจุดสอง สัตว์ป่าช่วยผสมเกสรดอกไม้ ต้นไม้ผสมเกสรได้นั้นอาศัยปัจจัยหลายอย่างช่วย เจ็ดจุดสาม สัตว์ป่าช่วยในการขยายเมล็ดพันธุ์ไม้ เจ็ดจุดสี่ สัตว์ป่าช่วยทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ปัญหาทรัพยากรสัตว์ป่า สาเหตุมาจาก หนึ่ง ถูกทำลายโดยการล่าโดยตรงไม่ว่าจะล่าเพื่ออาหารหรือเพื่อการกีฬาหรือเพื่ออาชีพ สอง การสูญพันธุ์หรือลดน้อยลงไปตามธรรมชาติของสัตว์ป่าเอง ถ้าหากไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงของสภาพได้ หรือจากสาเหตุภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น น้ำท่วม ไฟป่า สาม การนำสัตว์ป่าต่างถิ่นเข้าไปในระบบนิเวศสัตว์ป่าประจำถิ่น ทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศ ความสมดุลของสัตว์ป่าประจำถิ่น จนอาจเกิดการสูญพันธุ์ สี่ การทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ซึ่งได้แก่การที่ป่าไม้ถูกทำลายโดยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะโดยการถากถางและเผาเพื่อทำการเกษตรกรรมการพัฒนา เช่น การตัดถนนผ่านเขตป่า การสร้างเขื่อน การสร้างเขื่อน ทำให้สัตว์ป่าบางส่วนต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็เสียชีวิต ห้า การสูญเสียเนื่องจากสารพิษตกค้าง เมื่อเกษตรกรได้ใช้สารเคมีในการเพาะปลูก เช่น ยาปราบศัตรูพืชจะทำให้เกิดการสะสมพิษในร่างกายทำให้บางชนิดถึงกับสูญพันธุ์ได้
การอนุรักษ์สัตว์ป่า สัตว์ป่ามีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งรวมถึงคนเราด้วยทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม จึงต้องมีวิธีการป้องกันและแก้ไข ไม่ให้สัตว์ป่าลดจำนวน หรือสูญพันธุ์ด้วยการอนุรักษ์สัตว์ป่าดังนี้ หนึ่ง กำหนดกฎหมายและวิธีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด สอง การรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สาม การไม่ล่าสัตว์ป่า สี่ การป้องกันไฟป่า ห้า การปลูกฝังให้ความรักและเมตตาต่อสัตว์อย่างถูกวิธี
ได้มองคนนั้น โดยไม่ต้องกลัวใครหันมาตียิ้มให้คนนี้ ชีวิตนี้มันสบายโสดมันก็ดี แต่ลันลานานแล้วสิเริ่มใจวุ่นวายหมู่นี้เป็นไงไม่รู้อยู่คนเดียว มันเกิดเหงาใจเหงาใจอยากหาใครมาคุ้มมากกว่า ว่างเกินไปฉันอยากมีภาระอยากขาดอิสระอีกสักที มีใครสนใจหรือเปล่าฟรีแม่อะฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรีฟรีอะฟรีฟรีอยากมีฉันดูไหม ฟรีแม่อะฟรีแม่มาเกี่ยวแขนไปพร้อมหยุดใจไว้ถ้าคนไหนเข้าตา มารักได้เลยไม่คิดตังค์ จะไม่ไปไหน จะไม่เจ้าชู้เลยฉันรับรองช่วยมาจับจองมาเป็นเจ้าของจิตใจช่วงนาทีทองบอกรักกันตอนนี้แหละแถมเบอร์ฉันไป ไม่ค่อยให้ใครด้วยนะอยู่คนเดียวมันเกิดเหงาใจเหงาใจอยากหาใครมาคุ้มมากกว่าว่างเกินไปฉันอยากมีภาระอยากขาดอิสระอีกสักที มีใครสนใจหรือเปล่าฟรีแม่อะฟรีแม่